เกรมันก็ เฮ้ย ลักกี้เป็นไรอ่ะ อุ้ย
Now
now
I'm really mad.
Sprunki อีกแล้วนะฮะผม เออ ตอนนี้เราอยู่กับ parasprunki นะฮะ หรือจะเป็นอีกชื่อหนึ่งว่า sprunki parasite แต่ผมขอเรียกว่า parasite นะฮะ โอเคนะฮะผม เรามาดูภาพปกนะฮะ ภาพปกก็จะมี ทันเนอร์เป็นพระเอก ส่วนรองพระเอกก็จะมีฟันบอดสกายเกอร์เพลกาโนเอ๊ะเกอร์เพลเป็นไรอ่ะ เฮ้ย ทำไมเกอร์เพลเป็นอย่างนั้นอ่ะ ตามันหายแล้วปากมันอ้าอย่างนั้น แล้วกาโนมันแบบสงสัยนะ ส่วนสกายนี่มัน <laughs> มันทำไมมันยิ้มอ่ะ ทำไมมันยิ้มอ่ะ แล้วข้างหลังสองตัวนั้นมันยังเป็นแบบนี้ ยังไงอ่ะ What is this the only official version of this mod Kokri Wo โอ้โห ใช่ ผมก็เล่นในเว็บไซต์นี้แหละ If you are seeing this screen on any copy of the mod which does not have this link, it's fake. Don't play or treat it as the original mod. It's also fake if this link doesn't appear at all. โอเค อือหือบอกเลยว่า <laughs> นี่มาจริงของปลอม โอเค ของปลอมเยอะนะฮะของก๊อปปี้เยอะนะ ของจริงก็คือในโคครีใช่หรือไม่ If you are playing on the Incredibox Para Sprunki with the correct link, then that's good. So uh, go ahead and enjoy my Incredibox Sprunki listing. Achievements and bonus character and game fields are also only obtainable normal if you're playing on a Kokri account. เออเออ ยังไง ไป เราไปดูกันเลย มีอะไรอีกเนี่ย น้อยกีสองโอ้โห จะให้ผมอ่านไปถึงไหนเนี่ย Another thing I want to point out is that if you don't want already, yes, this is the, the final update, the final update. Big update of Para Sprunki. I feel like I need to break from working on this message mod, as well as me slightly losing interest in Sprunki. The next thing I will work on will probably will be some more more uh, those difficult, okay, platform puzzles, some miscellaneous games, and maybe even an original Incredibox mod. Who knows? I haven't lost interest in that uh, at all yet. Yet. I'm not done with Para Sprunki related stuff through. At least not yet. I may implement some minor updates from time to time, such as bug fixes and other changes. One last message is to thank you all for encouraging me to make this mod as big as it is and supporting me throughout its journey. I could never done it without you all. T L D R. This is the last update, big update for Para Sprunki. โอ้โห นี่ก็จะเป็น <laughs> อัปเดตครั้งสุดท้ายของ Para Sprunki แล้วก็มีหลายคนช่วยกันนะ บอกเลยว่ายาวมากไป โอ้โห ก็ สุดยอดเลย ทะเลทราย ทะเลทรายหรือเปล่า ไม่รู้นะฮะ เรามาดู setting setting ไม่มีอะไร โดนฉีกก็ ฉีก กับเสียงเดิมนะ แล้วก็ยังยิ้ม อะไรเนี่ยลักกี้ อะไรเนี่ย ลักกี้ คือแบบว่าเหมือนโดนอะไรที่ตาข้างหนึ่งฝุ่นเข้าตาเหรอหรือยังไง โอ้โห คอกเกอร์ คอกเกอร์เป็นไรอ่ะ คือแบบว่า ไม่รู้ โดนอะไรเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางที่หน้า ฟันบอร์ดแต่เสียงเดิมแทบทุกตัวเลยนะ อันนี้คือเหมือน เหมือน เออเหมือนฟ้าผ่าหรือว่าไฟช็อตหรือยังไง เครื่องจะพัง แต่เสียงไม่เปลี่ยนนะไวเรียแบบ ไวเรียแบบเหมือนอารมณ์ไม่ดีแล้วก็เหมือนโดนทรายสาดใส่หัวตัวซีดอะ เกร เกรมันก็ เฮ้ยลักกี้เป็นไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวลักกี้เป็นไร
Now
now
I'm really mad.
โอ้โอ้ เฮ้ย achievement อะไรเนี่ย โอ้โห โอ้โห อย่าเพิ่ง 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 reset ก่อน โอ้ยเยอะซูเปอร์แมนลักกี้ ลักกี้บ้าคลั่ง เฮ้ย ผมยัง อันนี้ไม่จบเลย อะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยุดก่อนหยุดก่อนซูเปอร์แมนลักกี้คุณเยอะไปไหมเนี่ย ลายหน้าจอจริงๆแค่ใส่ใหม่เอาลักกี้หาย แกก็คือ achievement อะไร โอ้โห กี่ achievement วะเนี่ย ห้าสิบ achievement โอ้โห เฮ้ย มันเยอะไปไหมอ่ะ จะเก็บเยอะๆขนาดไหนอ่ะ โอเค เมื่อกี้เราถึงเกรย์ใช่ไหม ก็คือเกรย์ก็แบบเดิมนะ แค่มองข้างๆ เนี่ยลักกี้ ลักกี้ เอาออก เอาออก หืม คือลักกี้มันเนี่ย โอเค เราไปกู อันนี้ รูท ทำไม เออ อะไรอ่ะ ถัง ไม่รู้เลย เราใส่กุกกัว ก็ไม่จำเป็นต้องใส่กุกกัวก็ได้เนี่ย เออ ไป ไปเลย กาโนด เฮ้ย กาโนดเป็นเสียงใหม่ reverb มากขึ้น แล้วก็มีเทคโนโลยีที่หลากหลายมากขึ้น โอ้แวก ทำไมเป็นอย่างนั้นอะไร สกายเมื่อกี้มันไม่ยิ้มทำไมเป็นแบบเนี้ย เหมือน ปากมันเบี้ยวหรือเปล่า เฮ้ย มิสเตอร์ซันเป็นเสียงเก่านี่ มิสเตอร์ซันเป็นเสียงเก่าฮะ เออ แล้วก็รีบเล่น เฮ้ย เดี๋ยวเพิ่มเป็นเสียงอะไรอ่ะ เสียง เสียงใหม่นะ ดีกว่าหลอน <laughs> มิสเตอร์ทรีก็เสียงเก่า แต่ว่าคือสีมันเปลี่ยนนะ เหมือนฤดูใบไม้ เฮ้ย ไซมอนเป็นไรอ่ะ ติดเชื้อเหรอ คันเนอร์ เหมือนมีแบบมองข้างด้วย สกายคาวบอย แล้วกับอัลตร้า <laughs> Come on come sing along with us in this fun time. Hello, or you'd like to have some fun with us right now. เอ้ย เวนก้าเป็นไร เวนก้า เออ ป่วยหนักเหรอ เป็นไข้เหรอ ไม่สบาย ติดเชื้อ เอาฟิงกี้ เวนก้าน่าจะเป็นไข้ ส่วนฟิงกี้น่าจะติดเชื้อ หรือเปล่า ไม่รู้นะฮะ เฮ้ย อะไรอะเจวิน เฮ้ย โอเคนะฮะ อันนี้ เอ้ยเอ้ย ถ้าผมลากนะมันขึ้นว่าโดนน่ะ โดน โดน อย่าเพิ่งดีกว่า ผมขอไม่มิกนะฮะ ผมก็แค่โชว์เคสเล่นเฉยๆนะฮะ โอเค เราไปที่โดนเลย ฮะ หนึ่งศูนย์หนึ่ง อะไรอ่ะ โอ้ อะไรเนี่ย ควัน เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ด้านนี้อะไร เราไปใส่ทุกตัว เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลากับคลิปมากเกินไป เราจะใส่ทุกตัวดูกันเลย อื้อหือ โอเลมแบบว่าอันนี้ส่วนเล็กนี่ โอ้โห รายละเอียดคือเพิ่มขึ้นมาแบบหลอนใช้ได้ โอเลมแบบทำไมเหมือนมีอะไรเกิดอะไรที่ท้อง เป็นฟันเลยนะ ส่วนคอเกอร์ก็แบบว่า ฮะ คอเกอร์ ทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะ ปรสิตของแค่ฟันบอดแหละ โห สภาพมันก็ไง วานิเลีย นายเป็นไรวานิเลีย ส่วนเกรย์ก็ เฮ้ย เกรย์นี่ เกรย์นี่นึกว่าอมตะนะ ไม่เป็นไรเลยอ่ะ แต่เกรย์คือแบบเหมือนกำลังร้องไห้นะ แบบรู้สึกไม่ดีอ่ะ ส่วนบรูซ บรูซ โอ้โห นั่นปรสิตใช่ไหมล่ะ ปรสิตงอก กลับไป ไปดูที่เหลือ กาโนดอะเป็นไรอะเหมือนต้นไม้เหรอต้นไม้หรือเปล่าไม่รู้นะฮะแล้วมีหนามแทงขึ้นมาด้วย ใครอะ โอ้โห ลาย ลายทำไมเป็นอย่างนั้นอะสี่แฉกเลยส่วนสกายนี่โดนปรสิตเหมือนกัน ทีแรกยังยิ้มดีๆอยู่เลยส่วนมิสเตอร์ซันนี่ มิสเตอร์ซันนี่ถูกใจโลกกลัวรู ส่วนไซมอนก็ยังไงกันเนี่ยมันตั้งแต่ phase แรกแล้วไซมอนอะ เนอร์จะแบบเหมือน ตาข้างหนึ่งเขาอักเสบหรือเปล่าส่วน มิสเตอร์ฟังคอมพิวเตอร์ก็แบบเสียงหลอนขึ้น แล้วเวนก้านี่นายเป็นไรอะ เวนก้า <laughs> เวนก้านายเป็นไร โอ้บ้าคลั่งมากส่วนพิงกี้นี่โอ้พิงกี้ติดเชื้อหนักเลยอะ โอ้โห นี่พิงกี้นายเป็นซอมบี้ไปแล้วเหรอโอ้โหเจวินนี่นายปรสิต เหมือนแบบ เหมือนแบบไอ้นี่มาก โอ้โหเจวินแบ็คนายกลายเป็นต้นไม้ไปแล้วเหรอต้นไม้ปีศาจ เฮ้ยแต่เจวินเป็นเสียงใหม่นะ เนี่ยเจวินเป็นเสียงใหม่ โอเค อ่าเราไปดูที่เหลืออะไรเนี่ยเราได้มาแค่สองอาชีพเอง อ่ะไม่เป็นไร เอ๊ะแต่อันเนี้ย warning may contain spoiler fun fact most of most of the labs in phase one are already infected they just don't really หนึ่งในโค้ดอยู่ใน กำลังซ่อนอยู่โอ้โหถ้าจะซ่อนโค้ดแบบนี้ไม่เอาโบนัสมาให้เล่นกีกีนี่ผมผมไม่เอานะผมไม่ชอบนะ เออผมไม่ค่อยชอบโปรเจกต์ที่แบบว่ามันให้ มันให้เนี่ยเออ อะไรนะให้แก้ปริศนาให้เนี่ย แล้วก็ แล้วก็ถึงจะได้อันเนี้ยผมผมไม่เอานะแบบเนี้ย คนอื่นใครๆก็ชอบเออไม่ว่ากันแต่ผมไม่ชอบอ่ะทำไมอ่ะ ผมไม่ชอบนะ เรื่องที่แบบว่าต้องปลดล็อกโบนัสแล้วก็ โอ้โหแกลเลอรี่มันจะยาวไปถึงไหนวะเนี่ย โอ้ยกว่าจะจบเฮ้ย fixing the lights คือมันขีดเส้นใต้ fixing the light อะ fixing the lights ถูกไหมเฮ้ย click และ tap on screen when กับ middle right เออ ยังไงอะ เฮ้ยคือแบบว่า เขาให้ทำยังไงอะ Light level ปึ๊บ อ๋อ ให้อยู่ข้างบน อุ้ย แล้วให้เรากด โอ้โห มันเร็วขึ้น ปึ๊บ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  อุ้ย อุ้ย เร็วมากอ่ะ <laughs> ตาย โอ้โห บอกเลยว่าถ้าพลาดนี่ มาเลเวลแรกใหม่เลยอ่ะ นี่อ่ะปริศนา ออกยังไงอ่ะ เออ เอาแค่นี้แหละฮะ ผมไม่เอาละ โอเค จบกัน จบพอแค่นี้พอ เดือดร้อนแล้วแหละ ผมรู้สึกโมโห บอกเลยว่า รู้สึกแบบ อ้า พอกันทีกับ Parasite ผมจะไม่เล่นอีกต่อไป ใครอยากเล่นก็เออเข้าลิงก์ไปเล่นกันเอง ผมจะไม่เล่นอีกเลยฮะ เออ เว็บไซต์ เออ แค่แค่ไม่แค่ไม่รู้นะฮะ แต่มันอะไรเนี่ย เวอร์ชันอะไรกันเนี่ย ผมจะไม่เล่นอีกเลยนะฮะ เวอร์ชันอะไรไม่รู้ แต่ก็จะพูดถึง เออ texture ที่เขาว่าก็ได้นะ แต่ว่าอันนี้มัน เรื่องอะไรเนี่ย ผม ผม reset อะผมออกดีกว่า <laughs> reset กลับมาหน้าเดิม มันไม่มีอะไรเลย รอ ที่เหลือ อ่านกันเอาเองนะฮะ